สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนี่มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันก็อยู่ร้านเนาะค่ะอยู่ร้านเนาะพอดีอันก็ อ่า มาใส่อินเทอร์เน็ตอ่า แท้จริงเราบ่ทันได้เปิดร้านดอกแต่ว่ามาทำความสะอาดเฮ็ดหยังไว้บัดทีนี้ร้านน่ะก็น่าจะอีกประมาณสิบมื้อจั่งค่อยเราจะเปิดเป็นทางการเนาะค่ะก็ตอนนี้ก็เลยคือแบบมีอะไรที่จะกลุ้มใจคิดหนักอยู่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า เขาคนแถวนี้อาจจะคิดว่าอาหารที่เราขายน่ะ อาหารอิตาเลียนที่เราขายอาหารฝรั่งที่เราขายมันอาจจะแพงเกินไป แต่ปกติเราขายราคาปกติล่ะค่ะมันแค่ว่าร้อยกว่าบาทเขาก็เขาก็อาจจะคิดว่าแพงไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแถวนี้เขาจะกินอาหารแบบว่า สามสิบสี่สิบบาทเนาะค่ะบัดนี้อันก็เลยคิดว่า อันจะยังเฮ็ดอาหารฝรั่งเวลาเขาจองมาจั่งค่อยอันจะเตรียมของเฮ็ด คือต้องจองมาก่อนพวกฝรั่งที่จะมากินเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อันจะเฮ็ดอาหารไทยแบบ ข้าวราดแกงแบบนี้สามสิบสี่สิบบาทเนาะค่ะพี่น้องเราต้องเปลี่ยน <laughs> ต้องเปลี่ยนสอ่าเปลี่ยนแนวใหม่เนาะเพราะว่าคนแถวนี้เขาจะ บ่อยากใช้เงินหลายเนาะหมายหมายถึงว่าเขาจะประหยัดอิหยังซั้นจั่งซี้เนาะเราก็ต้อง เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามค่ะ แล้วก็อันจะขายพวกน้ำอ่าน้ำปอกน้ำปั่นอิหยังไปจั่งซั้นเนาะสามสิบสี่สิบบาทล่ะค่ะพี่น้องข้าวราดแกงก็สี่สิบบาทสี่สิบสี่สิบห้าหรือว่าสามสิบแล้วแต่เนาะถามเบิ่งก่อนเนาะค่ะ นั่นแหละเราต้อง เปลี่ยนอ่า เปลี่ยนระบบการทำงานแบบใหม่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันจะบ่มาเฮ็ดแบบว่าอ่าเขาสั่งแล้วก็เฮ็ด อันจะเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดใส่อันนั้นไว้ เฮ็ดใส่ถาดถาดถาดไว้เนาะค่ะจักสามสี่อย่างแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคันผู้ใดอยากมากินก็ ตักราดแกงให้เลยแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องข้าวราดแกงข้าวราดแกงแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะลองเบิ่งค่ะจะลองเบิ่งอันนี้เบิ่งว่ามันสิโอเคบ่มันจะ work บ่เนาะค่ะพี่น้อง คันบ่ work แล้วค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะแต่เราต้องทำใจเนาะเราเป็นร้านอาหารเปิดใหม่เพื่อจะมีลูกค้าขาประจำอิหยังแบบนี้ต้องทำใจดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็ยังสู้ต่อไปเนาะค่ะจนว่าจนว่าจะบ่มีคนมาพู้นแหละจั่งค่อยจะบ่สู้เนาะอีกอย่างร้านอาหารก็หลายเนาะแถวนี้เขาก็ไปกินยี่สิบสามสิบบาทเนาะค่ะพี่น้องร้อยกว่าบาทเขาก็บ่มากินดอกเพราะว่าเขาจะคิดว่ามันแพงเนาะแบบนี้เนาะค่ะ อ่า นี่แหละเนาะอันก็จะต้องเปลี่ยนระบบใหม่เนาะแต่ว่าอันน่ะยังมีธุระธุระบ่ทันแล้วอ่าก็อาจสิประมาณอาทิตย์กว่าๆจั่งค่อยเราจะเปิดร้านแบบเป็นทางการเนาะค่ะเนาะ อ่า ร้านอิหยังมื้อนี้อันมาอันก็มาทำความสะอาดอิหยังเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเฮ็ดระบบใหม่ว่าเดี๋ยวอันจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าคันเราเฮ็ดจั่งซั้นล่ะจะมีคนมาซื้อบ่แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเราจะมีคนมาง่ายเนาะเราต้องโปรโมตร้านอิหยังให้คนรู้อิหยังแนำนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะนั่นแหละ และ ลงทุนไปหลายแล้วเราก็ต้องเฮ็ดต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง หนักใจบ่หนักใจค่ะพี่น้องหนักใจ เงินลงทุนไปแล้ว เอาเงินไปซื้องัวมาเลี้ยงยังสิดีกว่า แต่แต่ซื้องัวเลี้ยงเราก็ต้องเฮ็ดงานตากแดดอีกเนาะ ไปหาเกี่ยวหญ้งเกี่ยวหญ้าอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่อันบ่ทันได้พร้อมในจุดนั้นเนาะ พร้อมสิไปเกี่ยวหญ้า โอ้ยเนาะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะ อันมาอัปเดตให้ฟังเนาะ แต่อันน่ะบ่ทันได้พร้อมที่จะเปิดร้านเนาะค่ะ หมายถึงว่าคันคนมาซื้อน้ำซื้อนั่นก็ยังเปิดอยู่ แต่ว่าอาหารน่ะอันบ่ทันพร้อม อันกลับมาจากธุระอันขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วจั่งค่อยอันจะมาเปิดร้านเป็นทางการเนาะ เออบ่ประมาณสิบมื้อนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวอันก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่ามันโอเคบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะ อันมาอัปเดตอ่าให้ฟังเนาะ ชีวิต เมียฝรั่งหลังเก อ่าบ่แม่นหลังเกษียณเด้อค่ะ สามียังบ่เกษียณเราก็ต้องเฮ็ดงาน ชีวิตชีวิตเมียฝรั่งที่สามีบ่ทันเกษียณเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะอัปเดตชีวิตให้ฟังเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะค่ะ พบกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ